ถอยออกไป ครับผมก็สวัสดีครับผมมาดูชมชมกันตอนเช้าครับผม ออกไปก่อน อันนี้ต้นโครงสร้างประมาณนี้นะครับผมไม่ได้โตมากนะไม้ประมาณนี้นะ ก็ อันนี้ผมให้เกลือเพื่อบำรุง ช่วงที่เขาไม่สมบูรณ์ก็กลับมามีดอก แต่ว่าต้องเอาไปเลี้ยงบำรุงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมต้นนี้ก็เช่นกัน มันจังไรล่ะนี่ออกไป อันนี้ก็ประมาณนี้ต้นไม่โตนะ <coughs> ไม่โตนะครับผมไม่โต ประมาณนี้นะ คือ ช่วงนั้นไม้ ไม่สมบูรณ์ไม้ผมเอาเกลือมาใส่เร่งเร่งให้ไม้มีความดูดให้ได้ดูดซึมไวๆแต่ว่าต้องเอาไปเลี้ยงแล้วต้องเอาไปให้ตัวนี้นะ นี่ผมให้ไปด้วย และจะทำให้ไม้กลับมาสวยได้ไวนะและกลับมาโตได้ อันนี้ต้นนี้จะหัวอ้วนกว่าเพื่อน แต่ว่าเป็นไม้ที่ ที่แต่งกิ่งครั้งหนึ่งที่ตัดกิ่งออก เป็นดราก้อนนะครับผมตัวนี้เป็นดราก้อน กำลังออกดอก ตัวนี้ก็จะเป็น แดงสยาม ใช่ไหม ไม่น่าใช่แดงสยามนะ จำไม่ได้เหมือนกันแดงหลายตัว ตอนนี้ก็ตัดกิ่งครั้งหนึ่ง อันนี้ล่างข้างล่างน่าจะจะสวยอยู่นะ ไม่รู้นะ มันแน่นๆอยู่ ก็โครงสร้างไม้ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าผมจะแถมไอ้นี่ไปด้วยนะ ให้ไปด้วยไปใส่ด้วย ก็ชุดนี้รวมกับไอ้นี่ที่แถมไปด้วยนะครับผม ไม้สีต้นนี้ แต่ว่าต้นไม่โตนะ สามร้อยบาทรวมส่งทุกอย่างนะครับผม อันนี้สามร้อยบาทรวมส่งทุกอย่างเลย เอาเจ้านี่ไปไหมเนี่ย โอ้ย บ้าเอ้ย ก็ชุดนี้สี่ต้นนี้สามร้อยบาทเองนะครับผม เลี้ยงโตนะ ผมเดี๋ยวแนะนำวิธีเลี้ยงให้ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าเอาไปเราไปทำยังไงมาจะได้โตไวๆจะได้สวยไวๆ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยที่มารับชมโอ้ย พอแล้วพอแล้วอันนี้มันวุ่นวายมาก ขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ